กฎการเป็นวัยรุ่นฟีฟายงัดหัวคมๆงัดจนท้อลากจนเมื่อยเฮ้ย อุ้ยเตย
เฮ้ยอะไรวะ
กางเกงปีกนกหมวก F เก่านี่หว่า
เออตึงกว่ามึงอ่ะตึงกว่ามึงเยอะ
เฮ้ยวัยรุ่น FF ว่ะหรือว่าเราจะบุกเลยวะ
บุกเลยดีกว่ากูว่า
จีจี้ได้เลย
ไปเลยป่ะ เฮ้ยฟิวลอง HP ก่อนเติม HP
เออเติมเลือดเลยเติมเลือด
เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เติมเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อวัยรุ่นตัวตึงๆได้โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าวัยรุ่นตัวตึงๆที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อวัยรุ่นตัวตึงๆจากเว็บไซต์กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีวัยรุ่นตัวตึงๆมาเว้ยตึงแค่ไหนวะ
ก็น่าดีไว้น็อต
งั้นก็เราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกันตึงสุดๆไม่เคยหย่อนโอ้โหแปลว่าตึงมาก
โอ้ย เออตึงจัดเลยอ่ะ
งั้นเราไปดูเลยมีกฎมาใหม่บ้างอ่ะไอ้กฎข้อแรกเนี่ยเฮ้ยเตยกฎการเป็นวัยรุ่นกล้ามทองกางเกงปีกนกเว้ยโอ้โหสักทองไง
โอ้ย แบบปีกนกบินได้ปะวะ
กฎข้อที่สองกฎการเป็นวัยรุ่นฟีฟายงัดหัวคมๆโอ้โห headshot
โอ้ยเออคอมจัด
และหมวก F ด้วยกฎข้อที่3กฎการใส่ชุด Booyah เปลี่ยนสีโครงกระดูก
โอ้ย
ชุดเดียวเปลี่ยนได้หลายสี
เออก๊อตอย่างนั้นอ่ะ
กฎข้อสุดท้ายเนี่ยกฎการสุ่ม skin ปืนฟรีไฟมือเทพเว้ย
โอ้ย
สุ่มทีไรมีแต่เกลือ
เออก็น่าดี
แล้วมึงสนใจกฎข้อไหนอ่ะ
เอากดข้อสองไหม
กฎการเป็นวัยรุ่นฟีฟายงัดหัวคมๆเนี่ยนะ
เออก็งัดคมๆเลย
งั้นก็เอาหมวก F เลยแล้วกัน
อืม
กฎการเป็นวัยรุ่นฟีฟายงัดหัวคมๆงัดจนท้อลากจนเมื่อย
โอ้ย
เมื่อยมือไงมันคมจัด
เออ มันกระโดดหนีไง
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี่ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลยคุณผู้ชมขามเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎการเป็นวัยรุ่นฟีฟายงัดหัวคมๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ตอบกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15นาทีข้างหน้างั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า ไอ้เตยอยู่แถวไหนแล้วเนี่ย
ก็ได้ดิไว้น็อต
ไหนวัยรุ่นฟีฟายไว้เตย
เฮ้ยอะไรตรงนั้นไว้น็อตจอดดิจอดดิ
อุ้ยเตย
เฮ้ยใช่ปะวะ
เฮ้ยนั่นมันอะไรวะน่ะ
ลองลงไปดูดิ
เฮ้ย อุ้ยเตย
เฮ้ยอะไรวะ
กางเกงปีกนก
เฮ้ยน่าจะตึงไหวน็อต
อุ้ยสักทองไว้เตย
เออหูดูดิโคตรโหดอ่ะแล้วดูหัวดิ
เฮ้ย
หูโคตรเกินอ่ะ
คุณครับ พี่ คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อในเกมจีจี้โนหนึ่งค่ะ
อุ้ย
หุย
จีจี้โนหนึ่งอุ้ย
โนหนึ่งแสดงว่าโหดเหรอวะ
โอ้โหแล้วนี่คือลากหัวมานานยังเนี่ยครับ
โหนานแล้วค่ะทุกคนเจอหนุนดับกลางอากาศทุกคนค่ะ
อุ้ยเตย
โอ้โห
ดูท่าน่าจะลากหัวโหดด้วยว่ะ
เออน่าจะโหดไหวน็อต
แล้วคือนี่ทำอะไรฝึกเหรอครับ
ฝึกอยู่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห อุ้ยเตย
โอ้โห
กูว่าน่าจะคมเม็ดเดียวแตก
เออน่าจะคมว่ะ
คอมแน่นอนค่ะ
แล้ว คือแล้วถ้าจะฝึกเหมือนคุณจีจี้ต้องทำไงครับ
อ๋องั้นเอากดไปอ่านก่อนนะคะ
ฮะ
ฮะมีกฎด้วยเหรอวะ
เฮ้ย อะไรวะ
ลองอ่านดูดิกฎอะไรวะ
กฎการเป็นวัยรุ่นฟีฟายงัดหัวคมๆเว้ย
อุ้ยงัดหัวคมๆเลยเหรอวะ
งั้นกูลองอ่านก่อนดีกว่าป่ะกฎการเป็นวัยรุ่นฟีฟายงัดหัวคมๆกฎข้อแรกหากคุณเดินเข้ามาใน
เออ
map เกมแล้วให้คุณสังเกตดูว่ามีปืนวางอยู่แถวๆนั้นไหมถ้ามีให้คุณรีบเดินไปเก็บปืนนั้นมาเพราะปืนนั้นเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัวของคุณจากศัตรูใน map อุ้ยเตยแต่มันไม่เห็นมีปืนเลยนะ
หูย ก็น่าดีวะสงสัยต้องไปหาว่ะ
ข้อที่2ศัตรูส่วนใหญ่จะไม่ยอมให้คุณงัดหัวได้ง่ายๆเพราะงั้นคุณจะต้องเล็งหัวให้แม่นพอสมควรไม่อย่างนั้นคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ถูกเล็งเองได้และคุณควรระวังศัตรูที่ใส่หมวก F ไว้ให้ดีๆถ้าคุณไม่อยากหลับกลางอากาศ
หูย
ใส่หมวก F แล้วจะตึงเหรอวะ
น่าจะตึงจัดเลยว่ะ
ข้อที่3ในขณะที่คุณกำลังตามหา item เพื่อเพิ่มเลือดอยู่คุณอาจจะได้เจอกับกล่องยาหรือเห็ดแต่คุณต้องจำไว้ว่าคุณห้ามวิ่งตรงๆออกไปเก็บเด็ดขาดเพราะนั่นอาจจะเป็นกับดักเพื่อล่อให้คุณออกมาก็ได้เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเตยแต่เราก็ไม่มีเลือดนะ
เออแล้วทำไงอะทีเนี้ย
ข้อที่4ระหว่างที่คุณงัดหัวศัตรูใกล้จะเฉียดโดนแล้วคุณควรจะระวังผู้เล่นคนอื่นเข้ามาแทรกเพื่อ last kill คุณคุณควรรีบงัดหัวให้โดนในนัดเดียวเพื่อเพิ่มโอกาสให้คุณมี kill เพิ่มขึ้นอุ้ยเตยกูจะฝึกเลยนัดเดียวแตก
หูย เออยิงแม่งทุกตัวเลย
ข้อที่5ข้อท้ายโค้งสุดท้ายในการงัดหัวหากคุณยังงัดหัวศัตรูไม่ได้หรือโดนศัตรูตัวอื่นเข้ามาแทรกจนคุณกระโดดงัดหัวไม่ทันให้คุณหาจังหวะรีบหนีออกมาก่อนที่คุณจะถูกงัดหัวและเสียคิวไป
ห
กูจะโดูนงัดหัวง่ายๆเลยเหรอวะ
ย น่าจะโดนว่ะไม่น่าจะเหลือ
กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อเป็นวัยรุ่นฟีฟายงัดหัวคมๆเว้ย
โอ้โหย
อุ้ยเตยแล้วเราจะทำไงต่อดีวะ
เนี่ยรู้ยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้มีไอเทมเพิ่มเลือดด้วยนะ
อะไรวะ
ฮะ item เพิ่มเลือดเหรอวะ แล้วมันใช้ไงอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้า ว้า อุ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันเจ็บจังวะ
โอ้ยนอนเลือดมึงไหลอ่ะ
นี่ไงไอเทมเพิ่มเลือด
แล้วมันใช้ไงอ่ะ
นี่ใช้อย่างเนี้ย
โอ้ย
เพิ่มพลัง
มันเพิ่มเลือดได้จริงเหรอ
ฮะ
ลองดู
ลองดูดินะเผื่อมึงจะหายเจ็บ
มันจะเพิ่มเลือดได้จริงไง
ก็ลองดูดิ อือหือ
โอ้โห พลังเจ็บเปี้ยม
โอ้ยเลือดเต็มยัง
มันมีอีกอย่างหนึ่งนะเพิ่มพลังให้กับเราอีก
ฮะอันมันคืออะไร
นี่ไงเห็ด
เฮ้ย
เก็บตามข้างทางได้เลยนะ
เฮ้ย
ลองดูสิ
มันเพิ่มได้จริงเหรอ
ได้จริงเนี่ย
อือหือ
อุ้ย
เพิ่มพลัง
ข้างทางนี่นะ
โอ้ยเห็นอะไรวะสกปรกแน่เลย
ลองกินดู
กินได้เหรอ
โอ้ย
ว่า
ฮะ มันจะเพิ่มให้พเราอีกเหรอวะ
ลอง เออลองกินดูดิมันเพิ่มอะไรวะ
มันเพิ่มอะไรอ่ะ
EP
ฮะ
คืออะไรวะลองกินก่อนแล้วกัน
เออ หืมเป็นไง กินเข้าไปกินเข้าไป
รสชาติแย่อยู่นะเพิ่มพลังสูง
เออกินเข้าไปพลังมันสูง
แล้วเราต้องทำไงต่อดีไว้เตย
เนี่ยเข้ามายังไม่มีปืนอีกเหรอลองไปหาปืนข้างทางดูสิอาจจะเจอก็ได้นะ
เฮ้ยต้องไปหาปืนด้วยไว้นั่นไงน็อตมันมีปืนอ่ะเราต้องไปหาปืนว่ะ
ลองไปหาดูเผื่อเจอศัตรู
ข้างทางเหรอวะ
เออไปไป
งั้น คนเราไปหาก่อนดีกว่าป่ะ
เออ หูยน็อตมึงใส่ชุดอะไรของมึงวะเนี่ย
ชุดแรงหมวกเอฟใหม่
หูยแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หายากนะมึง
ยากตรงไหนวะกูเห็นเขาก็ได้กันทุกคนอ่ะ
นี่มึงดู
ไหน
กูพร้อมตบไปจีจี้มือหนึ่งเลย
เออจีจี้โนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวแม่งเจอกู แล้วปืนเนี่ยมันจะอยู่แถวนี้ป่าวะ
เฮ้ยตรงนี้ปะวะ
เฮ้ยเตย มึงดูดิปืนว่ะ
หูย
เฮ้ยแต่
สองก็บอกพอดีเลยว่ะ
มึงดูชุดมึงก่อน
แน่นอน
อุ้ยเตย
ตึงๆอ่ะ
หมวกเอฟเก่านี่ว่ะ
เออตึงกว่ามึงอ่ะตึงกว่ามึงเยอะ
เฮ้ยวัยรุ่น FF ว่ะ
แน่นอน FF
อุ้ยลากเดียวหัวจะแตกเลยป่ะ
เออหัวเดียวแตก
เฮ้ยอุ้ยเตยว่าเก็บปืนก่อนดีกว่าป่ะ
เออเอาปืนมาเลยเอาปืนมาเลย คนละกระบอกเลยคนละกระบอกเออ
ของมึงเอาไป เฮ้ย
พร้อมงัดเออพร้อมงัดหัว
Desert ว่ะ เฮ้ย
พร้อมงัดพร้อมงัด
ลองแม่ฝึกฝีมือก่อน
เออเออลองหน่อยดิลองหน่อยดิ
เฮ้ยแต่มันต้องมี ice wall ด้วยเหรอวะ
เออเออเดี๋ยวค่อยไปหาก่อนแล้วกันกูว่า
เออ ลากหัวตั้ง ice wall นี่มันต้อง
เออ
step โดดโดดโดด
เออโดด
โดดลาก
เออ
โดดลาก
เออเอาหน่อยเอาหน่อย
โดดลากนี่มึงดูมือด้วยมันต้องตวัดขึ้นเวลาลากหัวมันต้อง
เออ ว่า
อย่างนี้
เออ
คือมันจะโดนหัวพอดี
เออ
นัดเดียวจอด
จอดเลยจอดเลย
โดดลาก
เออเดี๋ยวอีจีจี้โนหนึ่งอ่ะต้องโดนกูว่า
โดดลาก โดดลาก
ใครมันจะโหดกว่ากัน
โดดลาก
กล้ามทองกล้ามทองกางเกงปีกนกอะไรวะเดี๋ยวเจอกันหมวกเอฟหน่อย
เออก็ได้แหละเดี๋ยวแม่งเจอหมวกเอฟกู
เออเดี๋ยวมาเจอหมวกเอฟกู
ฝึกจนกว่าจะชินมือดีกว่าป่ะ
เออเอาอีกทีเอาอีกทีหน่อยก่อนมันมาก่อนมันมา
โดดลาก โดดลาก
เออ
โดดเฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะน่ะ
เฮ้ยใครไว้น็อต
เฮ้ยไอ้จีจี้นอนหนึ่งนี่ว่ะ
ใช่จำได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยจีจี้
มึงพาใครมาเนี่ย
นี่หัวหน้าแคน
เฮ้ย
เฮ้ยหัวหน้าแคนเลยวะ
โหมึงดูหัวหน้าแคนหมวกเอฟ
เฮ้ยแล้วดูดิกล้ามทองมันน่ะ
สักทองเฮ้ยกางเกงปีกนกสีฟ้าเฮ้ย
โอ้ยโคตรเกินอ่ะ
สีแดงกับสีฟ้า
โอ้ยมันมาเป็นตี้เลยนี่หว่า
หายากว่ะ
เออเอาไงดีวะ
มึงเก๋าเหรอ
กูอะจอนเม็ดเดียว
เฮ้ย
อุ้ยจอดเป็นเดียวอ่ะ
จอดไม่ดิ หัวหน้าแคนเนี่ย
หัวหน้าแคน
แม่งเอ้ยชุดหมวก F เก่าแล้วหมวก
หลับกลางอากาศทุกคน
F ใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย
กะโหลกว่ะ
อะไรวะอุ้ย
เฮ้ยมันดูถูกแล้วไอ้ดอท
เฮ้ย
จัดเลยอ่ะ
กะโหลก
โอ้ยอย่างนี้ต้องจัดให้มันหน่อย
เฮ้ย มึงกล้าดูถูกวัยรุ่น FF เหรอ
สร้างห้องแข่งกันเลยดีกว่ามั้ง
เออ ว้ามึงมาเลยสร้างห้องอ่ะ
เฮ้ย มึงมีบัตรสร้างห้องกี่ใบวะ
โอ้ยกูมีพันใบพันใบร้อยใบ
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ
โอ้ย
อุ้ยเตยมันมีเยอะว่ะสงสัย
มันโม้จัดเลยว่ะเอามันหน่อยดิ
มันน่าจะเติมว่ะ
เออเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
งั้นมึงมา
มาเลย
มึงเชิญมาเลยมึงเชิญมา
เดี๋ยวมึงตั้งวงปุ๊บมึงมา
มา
เออมึงเชิญมาเออ
2-2
มา
มาปิ้ว
เฮ้ย
อุ้ยเตย ปิ้วโอ้แม่งโหดเกินว่ะ
ว่าเราแอบต่อไปไม่ได้นะ
ออกมาหัวแตกแน่หัวเป็นรูแน่
ออกมาเลยหัวแตกแน่มึง
อุ้ย หัวแตกไว้เตย
จริงๆก่อน
ปิ้ว อุ้ยเตยเฮ้ยหรือว่าเราจะบุกเลยวะ
บุกเลยดีกว่ากูว่า
จีจี้ตั้งไอ้วอได้เลย
ไปเลยป่ะ เฮ้ยปิ้วอุ้ยเฮ้ย
อุ้ยน้องใหญ่วะ
มันตั้งไอวอลว่ะ
เอาไงดีวะ
เฮ้ยอ้วนโดดไปยิงเลย
เอ
ไปเล่นแม่งดิฟัง
อ ยิงมันเลยนะยิงมัน
ไปที่ตั้งไอ้โบ
ได้เลย
ฟังเฮ้ยเตยลบ
เฮ้ยเอาดิเฮ้ยไอ้ดอนหลบก่อนหลบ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 
เชี่ยเอ้ยแม่งตั้งไอวอลว่ะ
เอาไงดีวะมันเหมียว
แล้วเลือดกูน้อยด้วย HP อ่ะ
เอาไงดีวะ
หายากินก่อนดิ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ป่ะนี่ป่ะ เอาเลยเร็วๆหูมีเห็ดด้วยว่ะ เลยเออเพิ่มพลังหน่อย เอาหน่อยเร็วๆเร็วๆก่อนมันจะบุกมาเออ
ลอง HP ก่อนเติม HP
เออเติมเลือดเลยเติมเลือดเลย เออ
ไอ้เตยเดี๋ยวกูออกไปล่าหัวมันคมๆนะ
เออเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมึงรอดูเก็บสอง
เออกูรอดูกูรอดู
ไปเลยนะ
เออไปเลย
1 2 3ไป
เฮ้ยไอ้น็อต อุ้ยเดี๋ยวกูจะแก้แค้นให้มึงเองมึง